American serial killer ที่ได้ชื่อว่าเป็นฆาตกรหญิงที่โหดที่สุดในอเมริกา และเธอก็มีฉายาว่า Hell's Belle Belle Gunness สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ Storytelling Cat มีฆาตกรต่อเนื่องสุดโหดของอเมริกา มาเล่าให้ทุกคนฟังกันค่ะ ก่อนอื่น ก่อนที่ทุกคนจะฟังเรื่องเล่าในวันนี้ ทางช่องของเราไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทนะคะ ตอนนี้ช่องของเราสามารถกด Super Thanks ได้แล้วนะสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจ หรืออยากจะโดเนทมาเพื่อเป็นกำลังใจ ก็สามารถคลิกได้ตามนี้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านผู้ชมไม่อยากให้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็สามารถให้กำลังใจผ่านทางการกดไลค์กด Subscribe แทนได้นะคะ หรือไม่ก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจได้นะคะ แต่อย่าลืมนะว่าช่องเรามีช่องทางการติดต่อแล้ว สามารถเข้ามาคลิกดูที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ มีทั้งเพจ Facebook TikTok และ Line Official ด้วยนะ เอาละค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปฟังเรื่องราวที่เราจะเล่าให้ทุกคนฟังกันเลยดีกว่าค่ะ กับฆาตกรต่อเนื่องที่มีชื่อว่าเบล กันเนส เบล กันเนส เป็นฆาตกรต่อเนื่องชาวนอร์เวย์อเมริกันที่ได้ลงมือก่อเหตุในรัฐอิลลินอยส์และรัฐอินเดียนาในระหว่างปี 1884 จนถึงปี 1908 เชื่อกันว่ากันเนสได้ลงมือสังหารชีวิตผู้คนอย่างน้อยถึง 14 คน ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายที่เธอได้ล่อลวงให้แต่งงานด้วย และในขณะที่บางแหล่งข่าวคาดเดาไว้ว่าเธอน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีฆาตกรรมเหยื่อมากถึง 40 คดีทำให้เธอเป็นหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องหญิงที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกา และยังมีข่าวว่ากันเนสน่าจะเสียชีวิตในกองเพลิงในปี 1908 แต่เชื่อกันว่าเธอน่าจะแกล้งตาย และชะตากรรมที่แท้จริงของเธอนั้นก็ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าเธอจะเสียชีวิตจริงๆ หรือมีชีวิตอยู่ต่อหรือไม่ เบล กันเนส เธอเกิดเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน ปี 1859 ที่เมืองเซลบู ประเทศนอร์เวย์ เธอเป็นลูกคนสุดท้องในบรรดาลูกทั้งหมด 8 คน เมื่อเธออายุได้ 14 ปี กันเนสก็ได้เริ่มเข้าทำงานที่ฟาร์มแถวบ้านของเธอ โดยทำงานเป็นคนรีดนมวัว และต้อนวัวเข้าคอก เธอได้ย้ายไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาในปี 1881 หลังจากนั้นเธอก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นเบล และก็ได้เดินทางไปที่ชิคาโกเพื่อไปหาพี่สาวเธอที่อพยพมาอยู่ก่อนเธอเมื่อหลายปีก่อน ขณะที่อาศัยอยู่กับพี่สาวและพี่เขยของเธอนั้น กันเนสได้ทำงานเป็นคนรับใช้ในบ้าน และหลังจากนั้นไม่นาน เธอก็ได้ย้ายออกมาทำงานที่ร้านขายเนื้อสัตว์ กันเนสมีลักษณะรูปร่างที่เหมือนผู้ชาย เพราะเธอมีส่วนสูงประมาณ 170 เซนติเมตร และมีน้ำหนักประมาณ 95 ถึง 113 กิโลกรัม กันเนส เธอได้แต่งงานกับแมตต์ ดิลิฟแอนตัน โซเรนเซนในปี 1884 ทั้งคู่เป็นเจ้าของร้านขายขนม และต่อมาไม่นาน ร้านของพวกเขาก็ถูกไฟไหม้จนราบคาบ นอกจากร้านของพวกเขาแล้ว บ้านของพวกเขาก็ถูกไฟไหม้เช่นกัน จากเหตุการณ์นี้เองทำให้เธอได้รับเงินประกันเป็นจำนวนมาก แต่นอกจากบ้านจะถูกไฟไหม้แล้ว ภายในบ้านของเธอยังมีทารก2คนอยู่ด้วย และทารกทั้งสองคนก็ถูกไฟคลอกจนเสียชีวิต และกันเนสยังได้รับเงินประกันจากการเสียชีวิตของทารกทั้งสองคนอีกด้วย จากเหตุการณ์นี้ทำให้เพื่อนบ้านสงสัยในตัวเธอเป็นอย่างยิ่ง เรื่องเด็กทารกเสียชีวิต เนื่องจากเพื่อนบ้านของเธอไม่เคยเห็นเธอตั้งครรภ์มาก่อนเลย ในวันที่ 30 กรกฎาคมปี 1900 กันเนสได้ซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิตให้กับสามีของเธอถึง2ฉบับ และในนโยบายของ2ฉบับมีผลบังคับใช้พร้อมกัน และต่อมาไม่นานสามีของเธอก็ได้เสียชีวิตลงด้วยอาการเลือดออกในสมอง กันเนสได้ให้ปากคำว่าสามีของเธอมาถึงบ้านด้วยอาการที่ปวดหัวอย่างรุนแรง และเธอก็ได้ให้ยาแก้ปวดสำหรับเขา หลังจากนั้นพอเวลาผ่านไปสักพักสามีของเธอก็นิ่งไป พอเธอเดินเข้าไปดูก็ได้พบว่าสามีของเธอเสียชีวิตแล้ว กันเนสได้รับเงินจากกรมธรรม์ประกันชีวิตรวมเป็นเงิน 5,000 ดอลลาร์ หลังจากนั้นเธอก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ราพอร์ตรัฐอินเดียนาและซื้อฟาร์มเพื่อทำธุรกิจต่อไป เมื่อวันที่ 1 เมษายนปี 1902 กันเนสก็ได้แต่งงานกับปีเตอร์กันเนส และหลังจากนั้นเอง ขณะที่ปีเตอร์ไม่อยู่บ้าน ลูกสาววัยทารกของพวกเขาก็เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ ในขณะที่เด็กอยู่ในความดูแลของเธอ และอีก 8 เดือนต่อมา ปีเตอร์ก็ได้เสียชีวิตเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่ศีรษะ กันเนสได้ให้ปากคำว่าปีเตอร์ได้โดนของหนักกระแทกลงมาที่หัวทำให้เขาเสียชีวิต เจ้าหน้าที่ชันสูตรพลิกศพของเขาได้สงสัยว่าคดีนี้น่าจะเป็นคดีฆาตกรรมมากกว่าอุบัติเหตุ แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น กันเนสได้รับเงินประกันจากการเสียชีวิตของสามีคนที่2ของเธอเป็นเงินถึง 3,000 ดอลลาร์ หลังจากที่ปีเตอร์ได้เสียชีวิต กันเนสก็ได้ประกาศหาคู่ใหม่ในปี 1905 ในหนังสือพิมพ์ของชิคาโก และมีชายหนุ่มหลายคนสนใจในตัวเธอเป็นอย่างมาก เฮนรี่ กูโฮส เกษตรกรชาววิสคอนซิน ได้สนใจในตัวเธอและได้ติดต่อเธอผ่านทางจดหมาย หลังจากนั้นเขาก็ได้หายตัวไปโดยที่ครอบครัวของเขาไม่สามารถติดต่อได้ หลังจากที่เขาได้เดินทางมาหากันเนส จอห์นโม ชายชาวมินนิโซตาได้ตอบกับประกาศของกันเนสในปี 1960 หลังจากที่พวกเขาติดต่อกันผ่านทางจดหมายเป็นเวลาหลายเดือน จอห์นโมก็ได้เดินทางไปที่ราพอร์ตและถอนเงินสดเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้เห็นจอห์นโมอีกเลย แต่ช่างไม้ที่ทำงานให้กับกาเนสได้สังเกตเห็นว่าหีบใส่ของของจอห์นโมยังคงอยู่ที่บ้านของกันเนส การลงมือก่ออาชญากรรมของกันเนสถูกเปิดเผยในเดือนเมษายนปี 1980 เมื่อบ้านไร่ของเธอในลาพอร์ตรัฐอินเดียนาถูกไฟไหม้จนราบคาบ และในซากปรักหักพังของบ้าน เจ้าหน้าที่ได้พบศพของหญิงที่ไม่มีศีรษะ หรือที่ทุกคนเดากันว่าศพนี้คือกันเนส และลูกๆอีก 3 คนของเธอ ในการสอบสวนเพิ่มเติมของคดีนี้ ได้ค้นพบซากศพบางส่วนของบุคคลปริศนา เพิ่มเติมอย่างน้อย 11 คนในบ้านหลังนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจของลาพอร์ตได้รับการติดต่อจากแอสเซนไฮเกเลียน เนื่องจากพี่ชายของเขาแอนดรูว์ไฮเกเลียน และกันเนสได้ติดต่อกันผ่านทางจดหมาย และเธอได้ชักชวนให้เขาย้ายมาอยู่ที่ลาพอร์ตกับเธอ และกันเนสให้เขานำเงินทั้งหมดที่มีมาด้วย และให้เก็บทุกอย่างเป็นความลับ ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงลงมือค้นฟาร์มของกันเนสอย่างละเอียด และได้พบกระสอบที่มีชิ้นส่วนของมนุษย์อยู่ในนั้น ซึ่งแอสเซนไฮเกเลียนจำได้ทันทีว่าเป็นของพี่ชายของเขาแน่นอน เรย์แลมเฟียเขาเป็นลูกจ้างของกันเนส และเขายังมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับกันเนสอีกด้วย ในเดือนพฤศจิกายนปี 1908 แลมเฟียถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานวางเพลิง เนื่องจากเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านของกันเนส จากนั้นแลมเฟียก็ได้รับสารภาพในเวลาต่อมาว่าเหตุผลที่กันเนสลงโฆษณาประกาศหาคู่ เพราะเธอต้องการที่จะมองหาผู้ชาย พร้อมที่จะตกเป็นเหยื่อของเธอ หลังจากนั้นเอง เธอก็จะลงมือวางแผนสังหารพวกเขา และยึดทรัพย์สินของชายที่ตกเป็นเหยื่อทั้งหมดเพื่อนำมาเป็นของตัวเอง และแลมเฟียยังให้ปากคำอีกว่ากันเนสเป็นคนขอให้เขาเผาบ้านไร่ โดยมีลูกๆของเธออยู่ในบ้านด้วย แลมเฟียยืนยันอีกว่าศพที่คิดว่าเป็นของกันเนสนั้นที่จริงแล้วเป็นเพียงเหยื่อที่เธอได้ลงมือฆาตกรรมก็เท่านั้น และเธอได้เลือกเหยื่อที่จะวางแผนว่าเป็นเธออยู่แล้วตั้งแต่ต้น เพื่อหลอกให้เจ้าหน้าที่เข้าใจผิดว่าเป็นเธอที่ได้เสียชีวิตไปแล้ว น้องชายของเหยื่อรายหนึ่งได้เตือนกับกันเนสว่าเขาจะแจ้งความและจะพาเจ้าหน้าที่มาค้นฟาร์มของเธออย่างแน่นอนในไม่ช้า ตามคำบอกเล่าของแลมเฟีย เนื่องจากคำขู่ของชายดังกล่าว จึงทำให้กันเนสคิดแผนขึ้นมา เพื่อที่จะทำลายบ้านของตัวเอง เพื่อจะปกปิดหลักฐาน และยังแกล้งทำเป็นว่าเธอได้ตายไปแล้ว หลังจากนั้นเธอก็จะทำการหลบหนีไป ในตอนที่แลมเฟียถูกจับ เขาได้สวมเสื้อคลุมของจอห์นโม และนาฬิกาของเฮนรี่กรูโฮสอีกด้วย เอ็ดเวิร์ดเบชลีย์นักข่าวที่ได้รับมอบหมายงานลับให้เข้าถึงเกี่ยวกับคำรับสารภาพของแลมเฟีย แต่คำรับสารภาพของแลมเฟียทั้งหมดดันอยู่ในรายงานของเอ็ดวินเชลและเอ็ดเวิร์ดเบชลีย์ได้พยายามโน้มน้าวให้เอ็ดวินเชลยอมให้เขาตีพิมพ์คำสารภาพ แต่เขาก็ถูกปฏิเสธอย่างรวดเร็ว แต่อย่างไรก็ตามหนังสือพิมพ์อีกฉบับหนึ่งก็ได้ตีพิมพ์เรื่องราวที่มีการคาดเดาเกี่ยวกับคำรับสารภาพของแรมเฟีย เอ็ดวินเชลได้อธิบายว่าเขากังวลเกี่ยวกับเรื่องความสงบสุขของครอบครัวเหยื่อ จึงได้นำคำรับสารภาพของแรมเฟียให้เอ็ดเวิร์ดได้ตีพิมพ์ หลังจากนั้นก็ตีพิมพ์และมีชื่อเรื่องว่าคำสารภาพของแลนเฟีย ในรายงานรับสารภาพของแลนเฟียได้กล่าวไว้ว่าเขาได้ลงมือสังหารกันเนสและ ลูกๆของเธอจริงๆ หลังจากนั้นก็ได้นำน้ำมันก๊าซมาเทใส่ศพและจุดไฟเผาพวกเธอจนมอดไหม้ไปพร้อมกับบ้าน และแลนเฟียร์ยังให้รายละเอียดเกี่ยวกับการสังหารเหยื่อต่างๆ และเล่าถึงบทบาทของเขาในฟาร์มว่ากันเนสมักจะมอบหมายงานให้เขากำจัดศพและคอยฝังศพในบริเวณบ้านอยู่เสมอ การตีพิมพ์คำรับสารภาพของแลมเฟียร์ส่งผลให้มีการจับกุมอลิซาเบธ สมิธผู้สมรู้ร่วมคิดอีกคนของเขา ทั้งสองก็ยังคงให้ปากคำเรื่องความอยู่รอดของกันเนสไม่ตรงกัน และนี่ยังคงเป็นประเด็นทางประวัติศาสตร์ที่ยังไม่ได้รับการเปิดเผยข้อมูลอย่างแท้จริง หลังจากนั้นก็มีข่าวลือไปต่างๆ นานาว่ามีคนพบเห็นกันเนสในเมืองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์กและซานฟรานซิสโก แต่ทว่าทั้งหมดก็ไม่ได้รับการยืนยันว่าเธอมีชีวิตอยู่ที่นั่นจริง ๆ หรือเปล่า ดังนั้นชื่อของกันเนสจึงกลายเป็นเพียงตำนานฆาตกรต่อเนื่องหญิงสุดเลือดเย็นที่หลายคนนึกถึงก็ยังต้องขวัญผวาไปตลอดกาล สำหรับเรื่องราวของ Serial Killer ฆาตกรต่อเนื่องก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ทุกคนสามารถพูดคุยออกความคิดเห็นผ่านทางคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ทางช่องของเราก็ขอฝากช่องเล่าเรื่องเล็กๆของเราไว้พิจารณาฟังยามว่างกันด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ หรือชอบคลิปต่างๆ ภายในช่องของเรา ก็อย่าลืมกด Super Thanks Donate มาเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แต่แอดมินว่าเร็วๆนี้แอดมินว่าจะทำสินค้าออกมาขายสักตัวหนึ่งอย่าลืมติดตามรออุดหนุนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ